ครับสรุปประเด็นของครม.วันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการที่กระทรวงการคลังเสนอ เรื่องแนวทางในการส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อออมยามเกษียณเป็นสลากดิจิตอล ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ จำกัดการซื้อสลากต่อคนได้สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน โดยจำนวนเงินที่ซื้อสลากจะถูกเก็บเป็นเงินสะสมเฉพาะบุคคล โดยจะได้รับเงินที่ซื้อสลากคืนทั้งหมดในรูปแบบของเงินบำเหน็จ เมื่ออายุ 60 ปีบริบูรณ์ นะครับซึ่งปัจจุบันสังคมไทยเป็น Aging Society นะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่รัฐบาลต้องใช้งบประมาณในการดูแลผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก โดยโครงการนี้จะเกิดประโยชน์ในการส่งเสริมให้เกิดการออม ซึ่งรัฐบาลสร้างแรงจูงใจในรูปแบบเงินรางวัลและทำให้รัฐสามารถลดงบประมาณในการดูแล กลุ่มเปราะบางเฉพาะนี้นะครับ เรื่องที่2ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอเรื่องการแยกบัญชีโครงการให้สินเชื่อตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนรายย่อย และโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือ Soft Loan GSB Boost Up ของธนาคารออมสินเป็นบัญชีธุรกรรมนโยบาย โดยไม่ต้องขอรับงบประมาณจัดสรรเพิ่มเติม ข้อ 3 ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ ในการขอขยายระยะเวลาการดำเนินงานของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของการแข่งขันของประเทศ ออกไปเป็นระยะเวลา 20 ปีตั้งแต่ 20 กรกฎาคม 2567 ถึง 19 กรกฎาคม 2587 เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีหรือ FTA โดยมีเกษตรกรที่ได้รับความช่วยเหลือไม่น้อยกว่า 130,706 ครัวเรือน เรื่องที่ 4 ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรเสนอโครงการประกันข้าวนาปี การผลิต 2567 โดยให้เกษตรกรเป็นผู้รับประโยชน์ จากค่าสินไหมทดแทน 100% ในทุกกรณีและให้มีการศึกษาถึงมาตรการเยียวยาแก่เกษตรกรเพื่อไม่ให้เกิดภาวะหนี้เสีย NPL ในอนาคตด้วย โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะชี้แจงในรายละเอียดต่อไปนะครับ ข้อที่ 5 ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอ ผลการคัดเลือกเอกชนร่างสัญญาร่วมลงทุนและเงื่อนไขสำคัญของสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์โดยที่ BEM เป็นผู้ได้รับการคัดเลือกซึ่งปัจจุบันศาลปกครองสูงสุด ได้มีคำพิพากษายกฟ้องในทุกคดี และร่างสัญญาร่วมลงทุนได้ผ่านการตรวจพิจารณาของอัยการสูงสุดแล้ว โดยให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องชี้แจงในรายละเอียดต่อไป ข้อ 6 ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอร่างกฎหมายกระทรวงขึ้นทะเบียนตำรับยาเสพติดให้โทษในประเภท 3 หรือตำรับวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท 3 หรือประเภท 4 เพื่อกำหนดกระบวนการขึ้นทะเบียนสำหรับยาเสพติดและ ตำรับวัตถุออกฤทธิ์ให้มีคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัยรวมทั้งเพื่อควบคุม และกำกับดูแลไม่ให้เกิดการรั่วไหลของยาเสพติดและนำไปใช้ในทางที่ผิดครับ